พี่สาพี่สาจะขายที่ดินมันต้องเหนื่อยขนาดนี้เชียวเหรอ
อืม มันก็ต้องเหนื่อยเนาะ ใครว่านายหน้าเป็นงานสบาย ดูนี่ก่อนผลงานเห็นชัดเจน อากาศก็ร้อนเหงื่อก็ไหล ฝนก็ตั้งเขามาแล้ว ต้องไปติดป้าย นี่ เบื้องหลังความสำเร็จของการขาย เริ่มต้นที่ป้ายเล็กๆ หน้าทรัพย์นี่แหละ
ป้ายหน้าทรัพย์สำคัญไฉนป้ายขายหน้าทรัพย์เป็นเครื่องมือการตลาดแบบดั้งเดิมที่ยังคงทรงพลัง สร้างความน่าเชื่อถือ ยืนยันการขายเมื่อมีป้ายหน้าทรัพย์ ลูกค้ารู้ทันทีว่าที่ดินแปลงนี้ประกาศขายจริง และก็ยังเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายลูกค้าในพื้นที่ที่ขับรถผ่านเห็นหน้าป้าย หยุดดูโทรหา นี่คือการเจอลูกค้าจริงแบบไม่ต้องเสียค่าโฆษณาออนไลน์ คนที่เดินทางเข้าออกอาศัยอยู่รอบๆทรัพย์ มักเป็นผู้ซื้อที่มีความสนใจสูงที่สุด การทำป้ายโฆษณาใช้ต้นทุนต่ำแต่ผลตอบแทนสูง ราคาถูกแต่เข้าถึง ตรงจุดแค่ค่าป้ายหลักร้อย หลักพันบาท สามารถสร้างรายได้หลักแสน หลักล้านจากการปิดดีล ป้ายโฆษณา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ป้ายตั้งอยู่ตลอดเวลา คนผ่านก็เห็นได้ทุกวัน ช่วยให้หาทรัพย์เจอง่าย ลูกค้าที่นัดดูทรัพย์ มักใช้ป้ายเป็น Landmark รองรับคนที่ไม่ใช้ออนไลน์ ผู้ซื้อบางกลุ่มไม่เล่นโซเชียล แต่เจอจากการขับผ่านจริง และอีกอย่างยังสร้าง Personal Branding ของนายหน้า ถ้าใส่โลโก้ ชื่อป้าย ยิ่งคนเห็นบ่อย ยิ่งจำได้ กลายเป็นนายหน้าที่คนไว้วางใจ